เมื่อช่องทางของสื่อเกมแบบดั้งเดิมเริ่มหดตัวลง สตูดิโอเกมก็จำเป็นต้องปรับตัวด้วยการไปสรรหาวิธีใหม่ๆมาเพื่อโปรโมทเกมของพวกเขาแทนครับ เราต้องยอมรับนะครับว่าบทบาทของสื่อเกมในทุกวันนี้เนี่ยนับวันมันก็ยิ่งลดน้อยลงเรื่อยๆครับ การมาถึงของโลกโซเชียลเนี่ยมันคือการปฏิวัติวิธีการสื่อสารอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับสตูดิโอเกมในยุคนี้บางแห่งเขาจึงเลือกใช้วิธีการที่มันแตกต่างออกไปด้วยนะครับซึ่งก็จะมีตั้งแต่การสื่อสารกับผู้เล่นโดยตรงเลยนะครับไปจนถึงการใช้อินฟลูเอนเซอร์เข้ามาช่วยโปรโมตตัวเกมครับโดยข้อดีของการสื่อสารแบบนี้เนี่ยมันจะช่วยให้ผู้เล่นรู้สึกว่าตัวเองเขาไม่ได้มาแค่รับสารเฉยๆแต่ว่ามีบทบาทในการกำหนดทิศทางในการจะพัฒนาเกมที่พวกเขาชอบกันด้วยครับ เรื่องที่อยากจะมาชวนคุยในวันนี้นะครับผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนในวงการเกมหรือว่าคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเกมอยู่แล้วเนี่ยก็คงจะทราบกันดีแล้วก็เห็นเทรนด์เหล่านี้กันมาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมอาจจะไม่ได้มาลงรายละเอียดอะไรลึกมากแต่ว่าอยากจะเอามาแชร์นะครับหรือว่าอยากจะมาเล่าภาพกว้างให้เกมเมอร์ทั่วไปหรือว่าคนนอกวงการเนี่ยเขาได้เข้าใจที่มาที่ไปและก็เหตุผลของมันมากยิ่งขึ้นนะครับนั่นก็คือเรื่องของบทบาทของสื่อเกมครับขีดเส้นใต้เน้นย้ำคำว่าสื่อเกมอย่างเดียวนะครับโดยสื่อเกมที่ว่านี้เนี่ยก็จะไม่ได้พูดถึงเพียงแค่สื่อภายในประเทศเราเท่านั้นนะครับผมอยากจะเอามาให้เห็นภาพกว้างของสื่อเกมดังๆในระดับโลกด้วยครับเราต้องยอมรับนะครับว่าบทบาทของสื่อเกมในทุกวันนี้เนี่ยนับวันมันก็ยิ่งลดน้อยลงเรื่อยๆครับจากแต่เดิมแล้วนะครับสื่อเกมเคยเป็นศูนย์กลางของวงการเกมซึ่งมีบทบาทสำคัญอย่างมากในการประชาสัมพันธ์เกมต่างๆนะครับไม่ว่าจะผ่านการลงข่าวการรีวิวเกมหรือว่าการเขียนบทวิเคราะห์เพื่อจะเป็นกระบอกเสียงสำคัญให้กับตัวเกมครับแต่ทว่าในปัจจุบันนะครับสื่อเกมเนี่ยกลับเริ่มที่จะสูญเสียอิทธิพลเหล่านี้ไปครับไม่ว่าจะในแง่ของปริมาณการจ้างงานและก็ความสามารถในการจะเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่มันลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับซึ่งเราจะเห็นได้จากกรณีของสื่อเกมชั้นนำระดับโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่าง IGN Game Industry.bit Game Informer หรือว่า Eurogame ก็ตามครับที่ทั้งหมดที่ผมพูดมานี้เนี่ยต่างก็ต้องปรับตัวผ่านการปรับโครงสร้างของทีมนะครับบางก็ต้องทำการปรับลดจำนวนพนักงานลงหรือไม่ก็ต้องปิดแผนกงานบางแผนกไปด้วยครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้มันก็ยังมีข่าวการปลดพนักงานข่าวออกเป็นจำนวนมากนะครับโดยเว็บไซต์ The Guardian ได้รายงานว่าในปี 2023 มีนักข่าวสหรัฐถูกปลดออกมากถึง 1,681 คน ซึ่งเพิ่มขึ้นมากกว่าปีก่อนหน้านั้นกว่า 48% เลยทีเดียวครับพูดง่ายๆนะครับก็คือสื่อเกมชื่อดังทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยที่มันเคยเป็นด่านแรกของข่าวสารในวงการเกมนะครับทุกวันนี้มันก็กลับเสื่อมความนิยมลงครับจนสตูดิโอเกมต่างๆเนี่ยเขาไม่อาจจะพึ่งพาเพียงแค่สื่อเกมให้ช่วยโปรโมทเกมของพวกเขาอย่างเดียวได้อีกต่อไปแล้วครับเพราะฉะนั้นคำถามที่มันสำคัญและก็น่าสนใจก็คือแล้วพวกเขาจะพึ่งอะไรเป็นกระบอกเสียงหลักในการโปรโมทเกมล่ะถูกไหมครับรวมถึงเขาจะต้องปรับเปลี่ยนแนวทางในการทำการตลาดอย่างไรบ้างครับ เมื่อช่องทางของสื่อเกมแบบดั้งเดิมเริ่มหดตัวลงสตูดิโอเกมก็จำเป็นต้องปรับตัวด้วยการไปสรรหาวิธีใหม่ๆมาเพื่อโปรโมทเกมของพวกเขาแทนครับโดยเฉพาะในยุคนี้นะครับที่พฤติกรรมของเกมเมอร์ไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไปเพราะพวกเขามักจะเสพข่าวสารผ่านอินฟลูเอนเซอร์ Creator และก็โซเชียลมีเดียเป็นหลักครับซึ่งตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยนะครับก็คือแพลตฟอร์มอย่าง TikTok ครับที่ในปี 2024 มีรายงานออกมาว่ามีผู้ใหญ่ในสหรัฐถึง 14% ที่รับข่าวสารผ่านแพลตฟอร์มนี้ซึ่งมันเพิ่มขึ้นมากกว่าปี 2020 ถึง 4 เท่าเลยทีเดียวซึ่งตัวเลขนี้นะครับมันก็เป็นการสะท้อนให้เราเห็นว่าเกมเมอร์ในยุคนี้เนี่ยเขาต้องการคอนเทนต์ที่มันมีความตรงไปตรงมานะครับไม่ปรุงแต่งและก็เป็นคอนเทนต์ที่อยู่บนแพลตฟอร์มที่พวกเขาเนี่ยใช้งานกันเป็นประจำอยู่แล้วด้วยครับดังนั้นแทนที่สตูดิโอเกมเนี่ยเขาจะส่งข่าวสารไปให้สื่อเนี่ยโปรโมทเพียงแต่อย่างเดียวเหมือนเมื่อก่อนนะครับสตูดิโอเกมในยุคนี้บางแห่งเขาจึงเลือกใช้วิธีการที่มันแตกต่างออกไปด้วยนะครับซึ่งก็จะมีตั้งแต่การสื่อสารกับผู้เล่นโดยตรงเลยนะครับไปจนถึงการใช้อินฟลูเอนเซอร์เข้ามาช่วยโปรโมตตัวเกมครับเราคงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าการมาถึงของโลกโซเชียลเนี่ยมันคือการปฏิวัติวิธีการสื่อสารอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับจากแต่เดิมแล้วนะครับที่การสื่อสารเนี่ยมักจะอยู่ในรูปแบบของการแถลงนะครับมีเกมเปิดใหม่ก็แถลงมีการอัปเดตก็แถลงออกไปให้ผู้เล่นเนี่ยเขาฟังได้อย่างเดียวมันก็ถูกเปลี่ยนรูปแบบนะครับมาเป็นการสนทนากับผู้เล่นแบบ2ทางครับผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์อย่าง X อย่าง Reddit หรือว่าอย่าง Discord เองก็ตามนะครับถ้าเกิดว่าเราลองย้อนกลับไปสัก 6 หรือว่า 7 ปีก่อนหน้านี้เนี่ยแทบไม่มีเกมไหนเลยที่เขาใช้ช่องทาง Discord ในการคุยกับผู้เล่นนะครับแต่ว่าในทุกวันนี้เนี่ยทุกๆเกมเขาก็มักจะมี Discord Official ของตัวเองกันหมดแล้วครับเพราะว่ามันคือพื้นที่ที่เปิดโอกาสให้ผู้พัฒนาเขาได้มาพูดคุยได้มาแจ้งกระบวนการในการพัฒนานะครับและก็เป็นช่องทางสำคัญในการรับ feedback จากผู้เล่นโดยตรงเลยนะครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่ามันสำคัญมากๆในการจะผลักดันตัวเกมของพวกเขานะครับโดยข้อดีของการสื่อสารแบบนี้เนี่ยมันจะช่วยให้ผู้เล่นรู้สึกว่าตัวเองเขาไม่ได้มาแค่รับสารเฉยๆแต่ว่ามีบทบาทในการกำหนดทิศทางในการจะพัฒนาเกมที่พวกเขาชอบกันด้วยครับนอกจากนี้การที่ผู้พัฒนาได้ลงมาคุยกับเกมเมอร์ด้วยตัวเองนะครับมันยังช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือของสตูดิโอเกมครับรวมถึงช่วยสร้างความผูกพันและก็ความไว้วางใจระหว่างผู้เล่นและก็ผู้พัฒนาให้มันดีขึ้นด้วยครับ ซึ่งตัวอย่างของสตูดิโอเกมที่เขานำเอาวิธีการนี้ไปใช้นะครับจริงๆมันก็มีหลากหลายและก็เยอะมากๆแต่ว่าผมขอยกตัวอย่างจากทางฝั่งของสหรัฐละกันนะครับทีมพัฒนาเกม Overwatch 2 ของ Blizzard ครับโดยพวกเขาเนี่ยมักจะสื่อสารกับผู้เล่นผ่านแพลตฟอร์ม X อย่างสม่ำเสมอรวมถึงก็จะมีรายการ Q&A แบบสดๆนะครับซึ่งจะคอยอัปเดตคอยตอบคำถามและก็เปิดพื้นที่ให้ผู้เล่นเนี่ยได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นได้โดยตรงนอกจากกรณีของ Overwatch 2 แล้วนะครับอีกหนึ่งตัวอย่างหนึ่งที่มันน่าสนใจไม่แพ้กันเลยมันก็คือกรณีของการประกาศฟีเจอร์ใหม่อย่าง ZKEVM ของ Ronin ครับเพราะว่าแทนที่พวกเขาจะพึ่งการสื่อสารผ่านสื่อกระแสหลักเพียงอย่างเดียวผู้ก่อตั้งของเขานะครับกลับเลือกที่จะเผยแพร่บทวิเคราะห์ในเชิงลึกผ่านแพลตฟอร์ม X ของพวกเขาเองครับและด้วยวิธีการสื่อสารตรงๆแบบนี้นะครับสุดท้ายมันก็ทำให้มีสื่อต่างๆนำเอาข่าวนี้เนี่ยไปรายงานกันมากถึง 45 แห่งครับจนมันก็มียอดการเข้าถึงรวมที่ประมาณ 1,450,000 ครั้งยิ่งไปกว่านั้นกลุ่มคอมมูเองก็ยังช่วยกระจายข่าวสารต่ออย่างกว้างขวางนะครับโดยมีครีเอเตอร์จำนวนมากกว่า 273 คนพากันสร้างคอนเทนต์มากถึง 372 ชิ้นซึ่งรวมกันแล้วเนี่ยมันสร้างยอดการมองเห็นหรือว่า impression นะครับได้มากกว่า 4.2 ล้านครั้งภายในวันแรกเพียงวันเดียวเท่านั้นครับซึ่งจากทั้ง2กรณีนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าการสนทนากับผู้เล่นแบบ2ทางเนี่ยมันเป็นวิธีการหนึ่งแล้วก็เป็นแนวทางหนึ่งที่มันน่าสนใจสำหรับการโปรโมทเกมในยุคนี้นะครับเพราะว่าการสื่อสารแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ผู้เล่นเขารู้สึกมีส่วนร่วมกับตัวเกมมากขึ้นรวมถึงทำให้พวกเขาเนี่ยรู้สึกผูกพันกับเกมแล้วก็ผู้พัฒนาเกมมากกว่าการสื่อสารแบบทางเดียวด้วยครับ ทีนี้นอกจากการสื่อสารแบบ2ทางกับผู้เล่นแล้วนะครับมันก็ยังมีอีกแนวทางหนึ่งที่มันค่อนข้างจะน่าสนใจเลยกับสตูดิโอเกมภายในยุคนี้นะครับนั่นก็คือการนำเอาพลังของ Creator หรือว่า Influencer เนี่ยมาช่วยโปรโมทเกมครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเราก็คงจะเห็นกันเยอะมากๆนะครับโดยตัวอย่างของเกมที่นำเอาแนวทางนี้มาใช้จนประสบความสำเร็จเนี่ยจริงๆมันก็มีเยอะนะครับแต่ว่าผมขอยกตัวอย่างของเกมที่มีชื่อว่า Brawl Stars ครับเพราะว่าแทนที่ตัวเกมเขาจะพึ่งแค่การตลาดแบบเดิมนะครับทีมพัฒนาของพวกเขาอย่างบริษัท Supercell เนี่ยกลับเลือกให้ความสำคัญกับ community และก็ Creator เป็นหลักเลยนะครับโดยเฉพาะการสนับสนุน Creator ผ่านโครงการที่มีชื่อว่า Creator Boost ครับซึ่งโปรเจกต์ที่ว่านี้นะครับหลักๆแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นโปรเจกต์ที่เปิดโอกาสให้ผู้เล่นสามารถจะสนับสนุน Creator ที่ตัวเองชอบได้ผ่านการซื้อของหรือว่าเติมไอเทมภายในเกมครับซึ่งเมื่อซื้อแล้วเนี่ยตัวเกมก็จะนำรายได้ส่วนหนึ่งไปมอบให้กับ Creator คนนั้นๆก็คือเป็น Affiliate นี่แหละซึ่งมันก็เลยกลายเป็นแรงจูงใจให้เหล่า Creator อยากจะทำคอนเทนต์โปรโมตตัวเกมแล้วก็อยากจะรักษาความสัมพันธ์กับเหล่าแฟนๆเอาไว้ครับนอกจากนี้นะครับแนวทางดังกล่าวนี้มันก็ยังส่งผลดีในด้านอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการช่วยให้ Creator เองเขารู้สึกมีส่วนร่วมกับความสำเร็จของตัวเกมทำให้มันเกิดระบบนิเวศของคอนเทนต์ที่ยั่งยืน รวมไปถึงทำให้แฟนเกมและก็ Creator เขาอยากจะเล่นเกมต่อไปในระยะยาวด้วยครับ จะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่าช่องทางสื่อเกมหลักนะครับมันอาจจะสูญเสียอิทธิพลลงไปมาก แต่ว่าสตูดิโอเกมในปัจจุบันนี้เขาก็ยังเหลือช่องทางอื่นๆ อีกมากมายครับในการจะช่วยโปรโมตตัวเกมของพวกเขาอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารกับผู้เล่นโดยตรงเลยถูกไหมครับอย่างแพลตฟอร์ม X แพลตฟอร์ม Discord อะไรก็แล้วแต่ หรือว่าการให้อินฟลูเอนเซอร์มาช่วยเป็นพลังในการโปรโมตเกมของพวกเขาครับ สุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าใครที่เป็นสตูดิโอเกมหรือว่าเป็นนักการตลาดที่มองหาและก็อยากได้พลังของอินฟลูเอนเซอร์มาช่วยโปรโมทเกมของพวกคุณเนี่ยผมก็ขอแนะนำบริษัท GACONX ครับบริษัท Gaming Marketing Agency ที่มีความเชี่ยวชาญในธุรกิจเกมและ Creator สายเกมโดยเฉพาะนะครับด้วยทีมงานมืออาชีพที่มีประสบการณ์ในวงการเกมและ Creator มานานกว่า 15 ปีด้วยกันครับและนอกจากเราจะทำแคมเปญการตลาดให้กับเกมแล้วก็สินค้ามากมายนะครับที่ต้องการจะตีตลาดคนเล่นเกมหรือกลุ่มเป้าหมายที่เป็น Gen Z แล้วก็ Gen Alpha แล้วเนี่ยเรายังดูแลบริหารจัดการ Creator สายเกมโดยเฉพาะมากกว่า 120 Channel ครับมันก็เลยทำให้เราเนี่ยมี Community Creator สายเกมที่แข็งแกร่งและพร้อมจะนำพลังเหล่านี้ส่งไปถึงเกมหรือสินค้าของคุณอย่างมีประสิทธิภาพแน่นอนครับก็ถ้าหากว่าใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ผ่านทางเว็บไซต์ www.gacon.com นะครับหรือว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook GACONX GACONX ก็ได้เช่นเดียวกันครับและก่อนจะจากกันไปนะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง The Generation กันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับเกมหรือว่าเรื่องที่มันมีผลกระทบต่ออุตสาหกรรมเกมของเราแบบนี้ครับสำหรับวันนี้ผมเองต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ